สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KP Channel วันนี้เห็นหน้าสดไม่ต้องตกใจนะคะนะก็เป็นหน้าธรรมชาตินะคะลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางมาก็ไม่ได้แต่งหน้านี้ก็คือสบายๆนะคะแบบนี้เลยธรรมชาติถงลงโทษนะคะก็วันนี้จะมาทำ pick a card ให้เพื่อนๆนะคะก็คือ topic เขาจะปลดบล็อกนะ unblock เพื่อนๆหรือเปล่านะเป็นข้อความ จาก Spirit Guide หรือจากไพ่ก็แล้วแต่นะคะที่จะมาบอกเพื่อนๆนะคะให้ได้คำตอบเนาะก็เหมือนเดิมนะคะในเรื่องของการดูดวงนะคะไม่ว่าจะส่วนตัวนะคะก็จะมี2แบบเนาะแบบคลิปเสียงนะคะหรือจะเป็นแบบโทรนะคะก็ให้แอดไลน์ KP มาถ้าคุณสนใจนะแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่นะคะถ้าคุณชอบพลังงานในการอ่านไพ่ของ KP คุณสามารถ support KP ได้ด้วยการแบบกดไลค์กด Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ KP นะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่อยู่กับ KP มายาวนานนะแล้วก็อยู่มาตลอดนะคะนะ น้ำลายเยอะตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรนะคะนะก็พูดเยอะเนาะ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เรื่องของอะไรอีกนะคะก็ PR นะคะใครที่อยากจะมีเสน่ห์เหมือนเดิมเนาะน้ำมันว่านนะคะช่วยได้นะคะแล้วก็อาจจะช่วยให้คุณเนี่ย ไม่ใช่อาจจะช่วยให้เขาเนี่ยปลดบล็อกคุณก็ได้นะคะลองดูเนาะก็เป็นการเสริมเสน่ห์นะคะให้ใบหน้าของเรานะคะก็จากที่แบบไม่มีใครสนใจเราเขาไม่สนใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เขาสนใจเราได้นะคะด้วยการเจิมน้ำมันว่านนะคะแล้วก็ตามด้วยสีผึ้งนะคะในเรื่องของแบบคำพูดเนาะให้เขาเชื่อเราให้เขาฟังเรานะคะนะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์เป็นทริคนะคะที่ทุกคนก็สามารถที่จะไปใช้ได้เนาะก็นอกจากเรื่อง ในแบบด้านแบบ 3D แล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีอะไรที่มันเป็นแบบpower ที่มันลี้ลับที่เรามองไม่เห็นเนาะก็ของขลังเหล่านี้นะคะถ้ามันอยู่ไม่ได้มาด้วยตัวมันเองมันก็คงตายไปแล้วเนาะอะไรที่มันแบบไม่มีจริงอะอะไรที่มันแบบว่าใช้ไม่ได้ผลอะมันคงตายไปแล้วแหละนะคะอันนี้ก็คือมาตั้งแต่อดีตนะคะ โบราณอะไรก็แต่จนถึงวันนี้นะคะส่วนของ KP นี้เด็ดจริงนะคะใครอยากจะได้ของดีๆไปใช้ก็แอดไลน์เนาะ ไพ่แอดไลน์เสื้อแอดไลน์ทุกๆอย่างแอดไลน์เจอกันนะคะหรือคุณไปติดตาม IG ก็ได้ KP จะให้คุณเลือกไพ่นะคะเลือก deck นะ อันนี้คือ deck ที่1นะคะ อันนี้คือ deck ที่2อันนี้คือ deck ที่3ให้คุณดูนะคะว่าไหนมันดึงดูดคุณคุณก็เลือกอันนั้นนะคะ1 2 3เนาะ KP ไปทำกรุ๊ป1นะคนที่ต้องการเวลาเพิ่มให้คุณกดหยุดนะคะ1 2 3นะไปทำกรุ๊ป1ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรุ๊ป1เราอาจจะเป็นแบบควิกๆเร็วๆเนาะเพราะคำถามมันค่อนข้างจะสั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องอธิบาย ถ้าอธิบายได้ KP ก็จะพยายามอธิบายนะคะนะ เหมือนเราถามไพ่อะนะคะ topic เขาจะ ปลดบล็อกจะ unlock เพื่อนๆหรือเปล่านะคะนะคนกลุ่มหนึ่ง ไม่กลับนะคะไม่อัน คือมันมีความรักมันมีความรู้สึกดีๆนะ KP ว่ามันอาจจะหมดแบบ หมดโชคชะตาซึ่งกันและกันแล้วหมดวาสนาซึ่งกันและกันแล้วหรือว่า มาแบบเคลียร์หมดแล้วนะคะด้วย Six of Cups กลับหัว Two of Cups กลับหัวเนาะเขาอาจจะเป็น soulmate ของคุณเขาอาจจะเป็น soul แบบ contract กับคุณนะแต่ทีนี้มันได้มาเคลียร์แล้วนะคะมันไม่ได้แบบ reunion นะมันไม่ได้แบบ มานะไพ่แบบstrength ขึ้นมาก็กลับหัวอีกนะคะ KP ขอทำนายว่านะคะเขาคงไม่ unblock แล้วแหละนะคะนะเพื่อนๆนะคนกลุ่มหนึ่งอาจจะ sad นะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะตามไพ่เนาะถึงแม้ว่ามันจะได้ไพ่ที่ดีนะคะแต่ว่ามันก็สามารถในแบบอธิบายได้ในสิ่งที่ KP อธิบายให้ไปเมื่อกี้นี้เนาะ เนี่ย8เหรียญ KP ว่าตอนนี้เขาน่าจะโฟกัสเรื่องงานนะคะโฟกัสในเรื่องแบบสร้างตัวมากกว่านะคะก็ ถ้าคุณเอางี้ถ้าคุณอยากจะ สานสัมพันธ์กับเขาต่อคุณอาจจะต้องมีความพยายามในการแบบ add เข้าไปใหม่หรือว่าโทรไปหาเขาโดยใช้เบอร์ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง KP ก็รู้สึกว่าคนกรุ๊ป หนึ่งคงไม่ได้มีความกล้าขนาดนั้นแต่ถ้าคุณกล้านะคะคุณก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้ในฐานะเพื่อนเนาะ ก็ยังเป็นแบบคนรู้จักกันได้ ในเคสที่แบบว่ารู้สึกอินกับคนนี้มากรู้สึกพิเศษกับคนนี้มากไม่มีวันลืมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ KP เข้าใจนะคะ soulmate มันก็จะมีหลายเลเวลเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเลเวลที่แบบสูงอะนะคะนะก็จะประมาณนี้นะคะคนกรุ๊ปหนึ่งมันสั้นอะมัน quick มากนะคะ KP จะทำยังไงดี ก็มันเป็นคำถามประมาณนี้เนาะก็เพื่อนๆไม่ต้องโกรธ KP นะคะถ้าคุณอยากได้แบบ คำตอบหรือคำถามส่วนตัวหรือดูดวงส่วนตัวคุณก็ add KP มาเนาะอันนี้ก็มันจะอธิบายได้ประมาณเท่านี้เนาะมันจะ สั้นมากวันนี้มันเป็น topic ที่ คนส่วนน้อยด้วยนะคะที่อยากจะฟังมันไม่ใช่ทุกคนที่บล็อกทั้งหมดเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ KP ขอโทษด้วยเนาะก็มันตาม topic นะคะนะไว้ เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆมันสั้นมากเนาะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนกรุ๊ป2คนที่เลือกอันนี้นะคะเราจะมาดูนะว่าคนของคุณเนี่ยจะ ปลดบล็อกคุณหรือเปล่านะคะมันจะสั้นนะเพราะว่ามันเป็นคำถามที่แบบเราตอบเลยแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้มากเนาะตามไพ่นะคะ Spirit Guide บอกคนกรุ๊ป2ค่ะว่า เขาจะปลดบล็อกคนกรุ๊ป2ไหม ไพ่ Star กลับหัวไม่น่านะคะไม่น่าจะปลดบล็อก Star ก็พูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตพูดถึงเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาคงไม่มีความรู้สึกกับเราแล้วจริงๆเพื่อนๆอาจจะรู้สึก sad เสียใจนะที่ KP พูดแบบเนี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ Queen of Cups กลับหัวนะเขาคง heal ได้แล้วแหละแล้วก็ลืมไปได้แล้วแหละเนี่ย Nine of Wands เขาคงไม่ได้แบบอยากจะ fight หรือไม่มีความพยายามที่จะ กลับมาคุยต่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็เหมือนเดิมคำแนะนำเหมือนเดิมสำหรับคนกรุ๊ป2คล้ายๆกับคนกรุ๊ป1ถ้าคุณอยากจะคุยกับเขาคุณก็ลองแบบใช้เบอร์ใหม่หรือพยายามใช้แบบช่องทางอื่นในการติดต่อเขานะในฐานะเพื่อนหรือฐานะคนรู้จักนะคะประมาณนั้นแต่เคพีคิดว่าก็คงไม่ได้มีประโยชน์เนาะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้แบบว่า มีความรู้สึกเดียวกับคุณแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับเขายังอยากเก็บเขาไว้ในชีวิตอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่เคพีว่าเขาไม่ปลดบล็อกนะคะนะณตอนนี้นะคะคนกรุ๊ป2มันค่อนข้างสั้นเนาะมันเหมือนกับการที่เรามานั่งตอบคำถามนะคะทีนี้ดูไพ่ความรักเนาะ เนี่ย Queen of Swords นะคะ คือเหมือนเขาแบบได้ลั่นสัจจะไปแล้วเขาก็ทำตามนั้นนะคะตามคำพูดของเขาเขาชัดเจนนะคะคือคัดตัดคือตัดคนของคุณอะเนี่ย Six of Coins เขาเหมือนประมาณแบบ เคยให้โอกาสคุณแล้วป่ะครั้งหนึ่งหรือเขาเคยแบบ ลองแล้วครั้งหนึ่งคนนี้เป็นคนเด็ดนะคะคนเหมือนใจเด็ดเนาะเด็ดขาดนะเนี่ย Nine of Swords เขาก็ จะบอกว่าการที่เขาบล็อกคุณหรือเหตุเกิดขึ้นน่ะเพราะว่าคุณทำมันเองอันนี้ KP ไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆผิดหรือถูกแต่ KP ได้ยินได้เซนแบบนั้นเนาะก็ที่เขาบล็อกคนกรุ๊ป2เนี่ยเขา บอกว่ามันเป็นเพราะว่าคนกรุ๊ป2ทำตัวเองหรือเป็นเหตุที่ทำให้เขาบล็อกคุณและคัดจากคุณได้เองนะคะคนกรุ๊ป2จริงไม่จริงไม่รู้ไม่ต้องโกรธ KP ไม่ต้องโกรธเขานะคะฟังเฉยๆเนาะเพราะว่ามันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะมันเป็น message ที่ KP ได้ยินเนาะก็จะประมาณนี้นะคะถ้าคุณอยากจะดูเพิ่มนะก็ต้อง add ไลน์นะคะนะเพราะมันเป็นแบบ topic ที่แบบ specific มากแล้วก็น้อยคนนะคะไม่ใช่แบบเป็นในกลุ่มใหญ่ๆเนาะที่จะอยากรู้ว่าเขาจะปลดบล็อกมั้ยเพราะว่าทุกคนไม่ได้แบบปลดไม่ได้แบบโดนบล็อกอะนะคะนะก็จะประมาณนี้นะคะคนกรุ๊ป2ก็เจอกันใหม่บ๊ายบายนะคะในคลิปเนาะมีอะไรก็ดูส่วนตัวก็ได้นะคะไม่ได้แบบแพงอะไรมากนะคะนะได้คำตอบที่ชัดเจนเจอกันค่ะ Hello สวัสดีค่ะคนกรุ๊ป3คนที่เลือกอันนี้นะคะเราจะมาดูนะว่าคนของคุณเขาจะ ปลดบล็อกคุณหรือเปล่านะคะเนาะเขาจะปลดบล็อกคุณไหมเนาะเรามาลองดูนะคะ มันจะสั้นนะเพราะมันเป็นข้อความ แค่ตอบคำถามเดียวอะนะคะมันไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้มากมายเนาะมันเป็นแบบคำถามแบบที่ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ยาวๆนะคะ ไพ่ The Moon โอ้คนกรุ๊ป3ดูเหมือน มีหวัง กับหัว ไพ่ Two of Coins กับหัวเขาอาจจะลังเลนะเขามีความรู้สึกว่า อยากจะ กลับมาอยู่นะอยากจะปลดบล็อกอยู่นะเหมือนเขาแบบ ไม่น่าจะ ทนได้อะเคพีว่าเขาน่าจะปลดบล็อกคุณนะ Six of Wands กลับหัว แต่เขาก็กลัวนะ การที่เขาบล็อกคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นการ protect ตัวเขาเองก็ได้นะคะ ซึ่งเขามีความกลัวอยู่มีความลังเลนะคะ ว่าถ้าปลดบล็อกแล้วคุยกับคุณแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะโอเคไหม มันจะ มีปัญหาเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะ มันจะสำเร็จไหมกับความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเนาะ เนี่ย King of Cup เคพีว่ามีโอกาสสูงมากที่เขาอยากจะ ปลดบล็อกคุณเนาะเขายังมีความรู้สึกกับคุณมากๆคนกลุ่ม3เขายังส่องคุณด้วยซ้ำนะคะ อาจจะใช้แบบแพลตฟอร์มอื่น หรือแบบติดตามในช่องอื่นดูเนาะ3เหรียญ เคพีว่าลองดูอีกสัก 3 เดือนมันก็นานไปปะแต่ลองดูนะคะ ไม่เกิน 3 เดือนนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจบไม่จริงนะคะ มันขาดไม่จริง ก็ยินดีด้วยนะคะ คนกรุ๊ป3เป็นกรุ๊ปเดียวที่ เขาจะ unblock เนาะไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ลองดูนะ เดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ ก็น่ารักนะคะ คนกรุ๊ป3ก็ happy เนาะลองดูรอดูนะคะนะ เดี๋ยวให้ไพ่ความรักบอกอีกนะ เนี่ย Two of Coins เหมือนเดิม กับหัวแสดงว่าเขาแบบ มีความยังแบบไม่เด็ดขาดอะยังลังเลนะในความสัมพันธ์คุณยังคิดถึงคุณตลอดนะ ยังไม่ไปไหนหรอกนะคะ เดี๋ยวก็ใจอ่อน นะ เนี่ย Ten of Coins เขาไม่มีคุณแล้วเขารู้สึกแบบ ไม่โอเคอะรู้สึกขาดอะไรไป รู้สึกแบบไม่มั่นคงกับชีวิตเคพีว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ จริงๆนะ คนกรุ๊ป3เนี่ย Seven of Coins คือ เขากลัวว่าแบบ จะเริ่มใหม่ยังไงในเมื่อเขาบล็อกคุณเนาะมันก็เหมือนกับการที่แบบขายหน้านิดนึงนะ เหมือนเขาบล็อกคุณแล้วเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่เอ๊ยยังไงดี แต่ว่าให้เวลาเขานะ คุณอาจจะส่งสัญญาณทรายอะไรบางอย่าง แต่คิดว่าเขาคง กลับมานะคะ อีก 3 เดือนนะคนกรุ๊ป3 3 3น่าสนใจ นะเขาจะกลับมานะคะนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปถ้าแบบอยากดูเพิ่มนะคะ ก็ add ไลน์ KP นะ เพราะว่า topic วันนี้มันค่อนข้างสั้นนะ KP เอาแบบกรุบกริบกรุบกริบนะได้คำตอบนะคะนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะเพื่อนๆคนกรุ๊ป3 love you take care นะคะนะ ขอโทษนะวันนี้หน้าซีดนะ ไม่สบายตาใช่ไหมนะคะ เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ